บ่เสือกะยะขวมยะไก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผ้าเฮ็ดผ้าสากมาเราต้องทำตามคายอ้อ
แสดงว่าแบบนี้มันต้องมาจากคุณแม่เลยเนี่ยขันว่าจังสัน
ถูกต้องครับ
นี่มันมาฟังคุณแม่เลยคราวนี้มาอธิบายให้ลูกหลานฟังหน่อยบ่มีอย่างก่อน
อ่ะ บ่เห็นบ่มาบ่มี บ่เสือกะยะขวมยะกาย
นี่ มาฟังแม่คู่บัดที่นี่เอา
มาฟังแม่ครู่บรมครูอาจารย์พี่น้องครับ
นี่คือที่มาที่ไปของหนังเรื่องคายอ้อเลย
แม่นครับ
เรียนเชิญคุณแม่ แม่หยังบัดที่นี่ทั้ง
วันนี้จะแจกเสื้อคายอ้อ200 ตัวครับคนไหนอยากได้ครับ
อ้าวมา
โอ้โห
เดี๋ยวจะให้ศิลปินเข้าเดี๋ยวช่วงท้ายครับช่วงท้าย
ครับ เอาได้ฟังจากคุณแม่ก่อนเนาะว่าเรื่องเล่าของคายอ้อเป็นจังไหนมาจังไหน
ใช่เรียนเชิญคุณแม่ก่อน
ครับ
ของแท้เลยนะครับ จำหน่ายเนื้อผ้าอย่างดีแต่ว่าวันนี้จะมาแจกให้ฟรีเลย200 ตัวนะครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะครับก็จะให้ศิลปินดาราเขาแจกนะครับ มีใครอยากได้บ้างครับเอาอันนี้เชิบเชิบก่อน อันนี้เชิบเชิบก่อน1 ตัว200 ตัวนะครับ วันนี้ตั้งใจขนมาจากบ้านเลย นะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะครับเฮียหน่อยนะครับวันนี้ พอแล้วพอแล้วจงไว้เดี๋ยวศิลปินที่แจกมาในช่วงท้ายเอา ช่วงนี้นะครับฝากอันนี้ก็คือบทบาทสำคัญนะครับคุณแม่
เชิญเที่ยวจังหวัดอุดร
บุญสวง
เชิญเที่ยวจังหวัดอุดรไปทัศนาจรบ้านเชียงอีกคน ไปดูกระดูกของคน ไปดูกระดูกของคนพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สถานที่ ไปดูหม้อลายชั้นดีนับพันพันปีที่บ้านเชียงน้องประจักษ์นี่เป็นแดนลุ่งเรืองเป็นสีแก่เมืองเรียกแดนสุขาท่านนายกได้พัฒนาเป็นแดนสุขาที่เสริมสุข ท่านนายกท่านตกลงได้เสริมส่งเจาะจงทำได้เสริมส่งเจาะจงทำเป็นละผู้นำเทศบาลหัวหน้าชาวประชาอุดรสมสื่นสมซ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 ื่นมีถนนสวนหญ้าราบรื่นน้องน้ำจันได้งามไปยามไฟแน่น้องแก่บ้านอยู่เมืองอุดรบ้านอยู่เป็นหมอลำคู่บ่แม่นหมอลำสิ่งผู้ชายผู้หญิงขอเชิญท่านขอเชิญท่าน เชิญเที่ยวที่ชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์แล้วขึ้นเขาเขียวน้ำตกตาดต้นแห่งเดียวท่องเที่ยวภูเขียวสบายแปดอย่าง ท่องเที่ยวได้ทุกทางไปหากินไก่ย่างกับส้มตำท่องเที่ยวนี่จะขอแนะนำทุกคนควรจำทุกคนควรจำนักข่าวนี่กระแส ไปไหว้พ่อพระยะเลสมนกจอแจที่บึงหนองบัว ปีหนึ่งนับหมื่นหมื่นตัวชุมนุมกันทั่ว บอกเคยเห็นนี่ขอเส้นไปเที่ยวขึ้นภูเขาเที่ยวไปหาส้มสัตว์ป่าเป็นสวนสัตว์และอยู่ใต้แรงลา แรงเหล่าแรงลาแรงยา เชิญเยี่ยมผู้สุคนไปยามข่อยแน่ละน้องแก่บ้านอยู่เป็นหมอลำคู่บ่แม่นหมอลำสิ่งเชิญชายเชิญยิ่งขอเชิญ ขอเชิญเด้อ